เราไมา่รู้จักไขมันส่วนเกินกันค่ะบอกได้เลยว่าไขมันเหล่านี้เป็นตัวร้ายเลยค่ะที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายกับเรามีอะไรบ้างมาตามพี่ปลาเลยนะคะสิ่งที่คนเราต้องกลัวนะคะโดยเฉพาะการที่เรารับประทานอาหารโดยไม่ระมัดระวังคือไขมันส่วนเกินหรือคอเลสเตอรอลที่สะสมในร่างกายไม่ได้อยู่แต่ในชั้นพุงนะคะแต่จะสะสมอยู่ใน3มส่วนหลักๆคือ 1. 1. ไขมันในช่องท้องค่ะ สองไขมันใต้าชั้นผิวหนังสามไขมันในเส้นเลือดโอ้โหวิปายอยากจะบอกเลยคนที่กินตามใจปากกินเท่าไรก็ไม่อ้วนจริงๆแล้วไขมันมันอาจจะไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่สะสมอยู่ในหลอดเลือดเป็นจำนวนมากซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นแน่นอนค่ะไขมันสะสมมากย่อมเกิดอันตรายเรามาฟังกันเลยค่ะเมื่อร่างกายมีไขมันในเลือดมากเกินไปก็จะทำให้ไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือด กลายเป็นกำแพงคราบไขมันที่เกาะโตหนาส่งผลให้หลอดเลือดตีบหรืออุดตันทําให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจและยยว,วัตต่างๆในร่างกายไม่สะดวกซึ่งอาจนำมาสู่ภาว,าหวะหัวใจและหลอดเลือดเช่นโรคหัวใจขาดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองอุดตันสโตรกโอ้โหเป็นโรคที่หลายคนกลัวกันมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ปลายอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนหรือคนผอมต้องระวังภาวะไขมันในเลือดสูง และแน่นอนพี่ปรามีตัวช่วยค่ะดวติดตามพี่ปรานะคะในคลิปต่อๆไปเชื่อพี่ปรานะคะ